มีบุญบั้งไฟปี 2558 ของพี่น้องชาวตำบลหายโศกบ้านดงหวาย
ค่ะจะเห็นได้ว่าสำหรับงานบุญบั้งไฟบ้านดงหวายของเรานะคะ ทุกปีนะคะ เมื่อถึงเวลาประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้ว บรรยากาศก็จะเป็นใจนะคะแดดร่มลมตกขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็บรรยากาศก็จะเย็นสบายพอดีเหมาะที่จะทำกิจกรรมนะคะ
ครับเมื่อกี้นี้ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่าเรียนให้ทุกท่านได้ทราบไม่ตรงข้อมูล เป็นเราได้รับเกียรติจากตัวแทนหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือ เป็นสื่อกลางของประชาชนนะครับ โดยนายสวาท เครือพิมายนะครับตำแหน่งผู้สื่อข่าวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้ให้เกียรติมาถ่ายภาพสื่อข่าวของเราประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกด้วยนะครับ
ค่ะก็ในนามตัวแทนขององค์การบริหารส่วนตำบลหายโศกก็ขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้นะคะ
ครับคิดว่าถ้าประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้
ใช่
คึกคักมากกว่านี้นะ
ใช่ค่ะ ผู้เข้าร่วมชมเที่ยวชมงานของเราก็จะคึกคักมากกว่านี้นะคะ ก็จะมีจำนวนเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากทั้งจากที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือสังคมโลกออนไลน์นะคะ ทุกวันนี้ ก็ก้าวไกลไปทั่วโลกนะคะ
ญาติพี่น้องของเราไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้เห็นภาพสวยๆที่บ้านเราที่จัดกันวันนี้นะครับ ต้องเห็นกันแน่นอนไม่ว่าอยู่ทวีปไหนของโลก
ใช่
นะครับเห็นกันหมดนะ
รวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ ซึ่งไม่แน่นะคะว่าในขณะนี้เขาอาจจะมีการอัพเนาะเขาเรียกอัพเฟซใช่ไหมคะอาจารย์นั่นแหละค่ะหนูว่า
บางคนก็ส่งไปแล้วขณะนี้ก็ส่งไปแล้วก็มี
ใช่
นะครับบางคนอาจจะรายงานสดให้เพื่อนๆที่อยู่ ต่างประเทศต่างจังหวัดได้ทราบแล้วว่าบ้านเราคึกคักขนาดไหนนะฮะ
ทำให้เกิดความคิดถึงบ้านขึ้นมาทันทีเลย
นั่งดูคอมพิวเตอร์กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นายกยังสวยเหมือนเดิมเนาะ สวยกว่าเดิมด้วยสวยกว่าเดิมด้วยนี่
นั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งเลย
ขณะนี้นะครับประธานในพิธีนะครับท่านเทียบจุฑา ขาวขำซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับและเป็นตัวแทนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้ให้เกียรติมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับอดีตของท่านนะครับท่านเทพสุนทราขาวขำอดีตของท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต 9นะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษของนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานในพิธีของเราในวันนี้นะคะ
ครับ จัดงานใหญ่ๆทุกครั้งเนี่ยไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ละ จะเห็นท่านมาทุกครั้งไม่งั้นก็จะมีตัวแทนนะครับ ในสมัยที่ท่านเป็นสสอยู่ท่านก็จะมาเยี่ยมญาติพี่น้องของเราตำบลหายโศกอำเภอบ้านผือเป็นอย่างดี
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่ เด็ดครับขออนุญาตครับขอพบเดี๋ยวเดียวครับ
มากับใครนี่ผอแล้วจะมีวันเข้ามา จ้าสวัสดีจ้า โอ้ เมื่อยเนาะ มื้อนี้ล่ะเป็นมวนๆมาเบิ่ง มาจากไสนี่คะ ฮะ โอ้ท่าบ่อที่โอ้ใกล้ๆกันมันเดียวกันเดียวกันนี่แหละ จ้ามาเบิ่งเนาะเคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่ คุณอยู่บ่ท่าบ่อนี่ก็สสอย่างนี้ เอกนัท เอกนัทกับพ่อกันเมื่อวานอยู่ น้องของเราฮักอยู่เอกนัทน่ะ อ้าวเป็นจังไดนี่ยังเนี่ย ฟังกันโอ้
บรรยากาศ
เอามาแข่งร่วมมาขาย โอ้ กินโลดกินแน่นไม่เทียบโลด เอามวน ของเจ้าของเองของบ้านผือของนักข่าวอำเภอ
อ๋อก็กับคุณประคองหนูลาดหลาน
อ๋อประคองหนูลาดนั่นแหละ เอาสวัสดีค่ะ อีแม่เอ้ยอยู่ดีมีแห้งสบายดี
สบาย แต่ว่ากับลูกประจำตัวมันละ
มันเป็นธรรมดาเนาะ
คนเฮามันก็มี
เขามาแล้วคือว่าล่ะ
เฒ่ามาแล้วก็คือว่านั่นแหละสุขภาพร่างกายย่าที่บ้านยัง99ปีเลย แม่ของ สสวิเชียรนายกวิเชียรน่ะ99ปีแล้ว
แข็งแรงอยู่เนาะ
แต่ว่ากินข้าวปั่นเล็กหน่อยแล้วเด้อ ข้าวได้ป้อนเอาแล้วได้ป้อนเอาแล้ว อันข้าวก็ป่วยแล้ว
เจ้ากับมาถามตอนเขาใจบ่
เอา
เอาผู้ใดตั้งชื่อ
จำกันได้อยู่เนาะ
ผู้ใหญ่ยังมาจากคนของนี้ตั้งแต่
โอ้ บ่ได้ไปทางบ่ได้ ตัว เอาให้มันงามตลอดเนาะ แต่งตัวก็งามเด้
ได้แล้วครับหันหน้ามาเลยครับ
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
เร็วโอ้ยแต่งตัวมาถ่ายรูปกับแม่เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มาได้มาถ่ายรูปกับแม่เทียบนะ ถ่ายรูปกับแม่เทียบยืนมาได้บ่ มันสีบกงามมันบางคนบางเลี้ยงมาจากนี้มาจากโน้เอาเจ้าต้องเอานมเอียงนมเอียง
มาฝั่งนี้ก็ได้คนด้านหลังนะครับที่ว่างเยอะเลยครับ
บ่เอาหน้านะ
เรียงกันเลยครับ ออกมาออกมาออกมา
ออกมาเลยครับ
สร้างบรรยากาศดีๆนะโอเค
เอาไปลงทำข่าวเด้อ
ครับผม โอเค
โอ้ยโดดๆได้พอเป็นคุณก็ได้ค่ะค่ะโอ้แต่ละคนอยู่ที่นี่แห้งหมด
ตลอดค่ะ
ตลอด
สวยงามตลอด แม่ไม่เทียบหมดแล้ว หนูนึกว่าสิ
โอ้ย
ซื้อมาไว้ก่อนยังวะ
อันนี้ไทยพวนหายโศกเปล่าครับไทยพวนหายโศกหรือเปล่าครับ
ไทยพวนหายโศก
ครับผมมีแต่ผู้งามเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอเค
จ้าจ้า
ครับ
ตามมา
แม่นะมาช่วยงานบ้านหวายเป็นพี่น้องบ้านเฮา ซอยจังใดเนาะ
บ้านหนูพายมาซอยหมู่ใดเนาะค่ะ โอ้หมู่17แม่พิษ
หมู่12ไว้ปีหน้าซอยกันเทียละ เด้ออนุญาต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  ฝนอย่ามาเนาะแม่เนาะให้บดให้เป็นให้มันบดไว้นะมันดี
แดดมีเย็นสบาย
เชียร์ตอนนี้มัน
นี้เป็นบั้งไฟที่ประดับประดาด้วยลาย ลายส่วนมากจะเป็นลายกระโดดนะครับอันนี้ คือลวดลายหลายอย่างนะครับทำให้จากการประดับประดาบั้งไฟ นะครับเพราะว่าฐานบางอย่างเนี่ยพิธีกรก็เรียกไม่ถูกนะครับพอไปเปิดดูข้อมูลตรงนี้แล้วขนาดเราเข้าก็ยังจำไม่ได้นะครับ ใจเย็นๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหัวขบวนกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้ว นะครับก็คงจะเคลื่อนเข้ามาอย่างสวยงาม นะครับค่อยๆขึ้นเข้ามาทีละนิดทีละนิด นะครับเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับที่จะปิดท้ายรายการในวันนี้เป็นขบวนของหมู่12นะครับบ้านหวายหมู่12 ซึ่งนำโดย
ค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงคะแนนนะครับขึ้นไปของแต่ละหมู่นะครับความคิดสร้างสรรค์ที่ประกอบกันมา
ค่ะจะสังเกตได้ว่าผู้ที่มาร่วมงานนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าทุกๆปีนะคะการ ขบวนนะคะแล้วก็การตกแต่งขบวนนะคะก็จะแตกต่างกันไป
ของหมู่12ตามได้ทำนะครับก็คงให้ทุกท่านได้ ดูทุกท่านนะครับทั้งสี่ฝ่ายสามฝ่ายนะครับ ไปข้างหน้าก่อนนะครับ อุดมสมบูรณ์ถิ่นแก้วมังกรนะครับเป็นคำขวัญของหายโศกของเรา เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง มาแรงในสถานที่นะครับมาร่ม เรื่องของเราความก็ดีนะครับถ้าเราจะได้ของดีแต่มาร่มความเสียหายนะครับ แต่ว่าความเสียหายดีดีเลย มีสีทองควายสีส้มทองควายสีทองควายสีเขียว สีฟ้า